หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ หรือว่าไอเทมโค้ดเกม ไม่ว่าจะเป็น ID เกมออนไลน์ หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ บอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
โอเคค่ะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก็ในคลิปนี้ เอวา เอ้ยไม่ใช่สิ เอวาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นนูล่านะ นูล่านะ ก็จะพามาดูกิจกรรมที่ทุกคนถามว่าบั๊กหรือเปล่านะ ก็เป็นกิจกรรมคู่หูสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะ ก็มีหลายคนที่เข้ามาถามนะว่ามันบั๊กหรือเปล่า มันบั๊กยังไงก็คือว่าเก็บโทเค็นมาได้ 12 โทเค็นแล้วทำไมมันไม่มีให้เก็บต่อ ไม่ว่าจะตรงไหนก็ไม่สามารถเก็บต่อได้ ของนูล่าก็เป็นเหมือนกันนะ นูล่าก็ได้แค่ 12 เท่านั้น ไม่สามารถแลกคู่หูได้เลย นูล่าจะมาบอกนะว่าทำไมถึงแลกไม่ได้นะ เหตุผลที่แลกไม่ได้นะ ตรงนี้เขาบอกว่า จะสามารถแลกได้ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 18 นะคะ ก็เห็นว่า GM นะเขาบอกมาว่ามันสามารถแลกได้จนถึงวันที่ 19 นะ ขยายเวลาเพิ่มไปอีก 1 วัน เพราะว่ากิจกรรมมันยังมาไม่เสร็จนะ มันก็น่าจะเป็นแบบที่เขาบอกนะ ประมาณนี้เลยนะ ก็น่าจะแลกได้อีกวันหนึ่งในวันที่ 19 นะ หรือวันจันทร์นั่นเองนะสำหรับใครที่ยังแลกไม่ได้ก็รอไปก่อนนะ ก็สำหรับนูล่าก็เก็บมาครบทุกอย่างเหมือนกันนะ ก็ได้แค่ 12 เหมือนกัน ไม่สามารถแลกคู่หูได้เหมือนกันนะก็รออีกสักหน่อยละกันนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง โอเคสำหรับคลิปนี้นูล่าก็มาเพียงแค่นี้ ก็ถ้าถูกใจนูล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นูล่าด้วยนะสำหรับคลิปนี้นูล่าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย